ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก็สำหรับเรื่องส่วยรถบรรทุกหรือว่าส่วยสติ๊กเกอร์ผมคิดว่า ประชาชนทุกท่านนะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านในสภาแห่งนี้ก็คงจะทราบถึงความรุนแรงของปัญหานี้ดีอยู่แล้วนะครับคือปีหนึ่ง 20,000 ล้านบาทนะครับถ้าเรื่องของตรวจรถทิพย์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกก็ประมาณสัก 2-3 พันล้านบาท ก็แค่2ก้อนนี้นะครับก็ปาไป 20,000 กว่าล้านบาทแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลครับผมคิดว่าเรื่องของพฤติกรรมพฤติการของเจ้าหน้าที่ผมคิดว่าก็เป็นปัญหาหนึ่ง แต่ก็ต้องยอมรับครับท่านประธานครับว่า กฎหมายที่ล้าสมัยก็กลายเป็นเครื่องมือและกลไกให้ตำรวจและก็ข้าราชการที่ไม่ดีจำนวนไม่น้อยใช้เป็นเครื่องมือในการรีดไถกดขี่ประชาชน ยกตัวอย่างง่ายๆครับ แต่เดิมเนี่ยพิกัด น้ำหนักรถพ่วงแต่เดิมนะครับมีการแบ่งแยกครับ6เพลา20ล้อพิกัดอยู่ที่52ตัน6เพลา22ล้ออยู่ที่53ตัน7เพลา24ล้อ58ตัน ตอนนี้ไม่ว่ารถพ่วงไซส์ใหญ่กลางเล็กมีพิกัดอยู่ที่ 50.5 ตัน พี่น้องรถบรรทุกเขาก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วฉันซื้อรถพ่วงใหญ่มาต้นทุนมากกว่าแต่น้ำหนักบรรทุกกลับเท่ารถพ่วงขนาดเล็ก ผมไม่ได้หมายความว่าจะสนับสนุนให้บรรทุกเกินแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถทบทวนตามหลักวิศวกรรมว่าคอสะพานรับได้เท่าไหร่ น้ำหนักที่ถนนรับได้มีน้ำหนักแค่ไหนแล้วเรากำหนดน้ำหนักที่มันเหมาะสม ให้เหมาะกับทั้งฝ่ายที่ประกอบกิจการและตามหลักวิศวกรรมที่ทำให้ถนอมการใช้งานของพื้นถนนมันทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยทุกอย่าง 50.5 ตันเกิดปัญหาแน่นอน และยิ่งตอนนี้ครับรถขนทรายรถขนดินนะครับต่อให้คุมผ้าใบอย่างไรขับฝ่าฝนขับฝ่าพายุ น้ำหนักเกิน50กิโล80กิโลท่านประธาน เข้าด่านช่างตำรวจทางหลวงดูสภาพรถก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีเจตนาดัดแปลง เข้าช่างก็ไม่มีท่าทีอิดออดมีน้ำหนักช่างต้นทางก็ไม่เกินแต่ปรากฏว่าเกิน80โลปรากฏครับอาศัยประมวลกฎหมายอาญามาตรา33ลิฟรถคันหนึ่ง3ล้าน4ล้าน และถ้าเกิดเขาไม่ประสงค์จะให้ลิฟรถนะฮะอยากจะให้เปลี่ยนสำนวนก็ไปรีดไถเงินเขา 30,000 ถึง 70,000 บาทซึ่งพัวพันกับตำรวจท้องที่ด้วยไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ด่านช่างบางคนและก็ตำรวจทางหลวงบางนายและหลายครั้งพัวพันกับอัยการบางท่านอีกด้วย และเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่มูลค่าเงินมูลค่าความเสียหายที่ 20,000 กว่าล้าน แต่มันพัวพันถึงผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ มีตำรวจเสียชีวิตกับกรณีนี้อย่างน้อย2รายมีตำรวจเข้าปิ้งถูกตั้งเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยอยู่เป็นจำนวนมากทำลายเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของวงการตำรวจอย่างมาก เรื่องแบบนี้เรื่องสำคัญครับแต่เดิมผมตกใจมากครับที่ผมทราบว่าวิปรัฐบาลจะไม่ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ แต่ก็โชคดีครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับท่านมานิตสังพุ่มก็เมื่อกี้ก็ได้หารือสนทนากัน ท่านมานิตก็บอกผมว่าไม่ต้องกังวล เรื่องนี้ทางคณะกรรมาธิการการคมนาคมก็ ให้ความสำคัญอย่างมากและจะตั้งเป็นคณะอนุกรรมาธิการและเปิดพื้นที่ให้กับสสที่สนใจโดยเฉพาะสสจากก้าวไกลและภาค ประชาชนภาคผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นตรอ.หรือสมาพันธ์การขนส่งทางบกก็ดีได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อชำระสะสางกฎหมายที่ล้าสมัยและเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ที่ประพฤติมิชอบบางคนใช้เป็นเครื่องมือกลไกในการรีดไถประชาชน อย่างนี้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดก็คงไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ครบก็คือตรวจรถทิพย์ครับ ท่านประธานครับผมไม่รู้ว่าประเทศนี้เป็นอะไร พอประชาชนจะลืมตาอ้าปากออกรถใหม่ ท่านประธานเคยออกรถใหม่ที่ dealer ศูนย์รถไหมครับวันที่ออกรถใหม่เขาจะขอเก็บเงินท่านประธานถ้าเป็นรถเก๋งก็ 3,500 ถึง 4,000 แต่ปรากฏว่ามีบิลแค่ 1,500 อีกพันกว่าบาท 2,000 นี่ไม่มีบิลไปอยู่ที่ไหน ก็ปรากฏว่ารถป้ายแดงเนี่ยนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ฟังผมอยู่ประชาชนที่ฟังอยู่ที่บ้านรถป้ายแดงต้องมีการตรวจสภาพด้วยครับแล้วก็มีระเบียบตัวหนึ่งของกรมการขนส่งทางบกที่อนุญาตให้ช่างตรวจสภาพรถตรวจสภาพนอกสถานที่ได้แต่จริงๆไม่ได้เดินออกมาตรวจนอกสถานที่นะครับขายลายเซ็นเอา และเดือนเดือนหนึ่งช่างตรวจสภาพรถเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยนะครับท่านประธานมากกว่าท่านประธานอีก เขาล่ำลือกันว่า 500,000 ถึง 800,000 บาทครับต่อเดือน ในช่างที่ทำทุจริตแบบนี้บางคนบางนายเนี่ยนะครับกูเนี่ย นี่ยังไม่จบครับพอผ่อนหมดครับ ไม่ใช่แค่รถเก๋งโดนนะมอเตอร์ไซค์ก็โดนพอผ่อนหมดต้องโอนปิดบัญชีเอาอีกครับ มีบิลนะฮะแค่หลักร้อยแต่ต้องเสียเงินไปเป็นหลักพันก็ไปเข้าเงินกระเป๋าพวกนี้อีก ดังนั้นมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องทบทวนแก้ไขกฎระเบียบประกาศกระทรวงต่างๆหลักเกณฑ์ต่างๆครับรถป้ายแดงทำไมต้องตรวจสภาพนอกสถานที่หรือถ้าจำเป็นสำหรับรถที่มีการดัดแปลงทำไมไม่ให้ตรอ.ที่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้เรียบร้อยเป็นผู้ตรวจมันก็จะมีความโปร่งใสมากกว่า นี่ฮะผมว่ามันมีหลายเรื่องมากๆที่ควรจะต้องชำระสะสางกับกฎหมายกฎระเบียบที่มันล้าสมัยแล้วรีดไถประชาชนนี่ผมยังไม่นับกรณีกรมที่ดินนะครับ มีรถใหม่กำลังจะยิ้มแย้มแจ่มใสก็รีดเขา จะมีบ้านใหม่กำลังจะก่อร่างสร้างตัวก็ไถเขาประเทศนี้มันเป็นไงฮะพอประชาชนจะลืมตาอ้าปากนี่ต้องไถให้ได้ นะฮะ สุดท้ายครับผมฝากเป็นของแถมให้ท่านประธานครับ ทำไมตำรวจถึงชอบตั้งด่านในเขตเทศบาลรู้ไหมครับท่านประธาน เพราะว่าถ้าเกิดตั้งด่านนอกเขตเทศบาลเงินค่าปรับทั้งหมดเข้าท้องถิ่นครับ แต่ถ้าเกิดปรับถ้าเกิดตั้งด่านในเขตเทศบาล 50% เข้าเทศบาลครับอีก 50% เอามาแบ่งจัดสรรอย่างนี้ครับ 95% ของ 50% เนี่ยหรือประมาณสัก100 บาทเนี่ย47.50 บาทเป็นเงินรางวัลนำจับครับ 99% ของ 5% ที่เหลือหรือประมาณสัก100เนี่ย2บาท48 สตางค์เข้ากองทุนเพื่อการสืบสวนนะ และ 1% ของ 5% หรือสัก2สตางค์เนี่ยนะ100เนี่ยนะค่าปรับ100เนี่ย2สตางค์เนี่ยเป็นรายได้เข้าแผ่นดินงั้นท่านประธานไม่ต้องตกใจครับทำไมเวลานอกเขตเทศบาลไม่เจอด่านทำไมเข้าไปในเขตเทศบาลถึงเจอด่านกันยุบยับนะครับก็อย่างไรก็ตามครับก็ขอบคุณนะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมนะครับคุณครูมานิตสังพุ่มนะครับที่ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับทางสสที่มีความสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้ข้อสรุปในคณะอนุกรรมาธิการที่เป็นประโยชน์และก็ผลักดันการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นเครื่องมือในการรีดไถขูดรีดประชาชนร่วมกันครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ